สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะฮะกับช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับผมที่พวกเราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะเมื่อคืนถึง สาม ประตูต่อ สอง นะฮะ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนะครับผมเป็นทางด้านของเชลซีนะที่แพ้ไปถึง สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งน่าเสียดายมากนะฮะ โดยจังหวะแรกนะได้ก่อนจากทิโก้ซิวานะครับผมนาทีที่ ยี่สิบแปด ก่อนที่มานูเอล ลาซินี่นะครับจะมายิงจุดโทษนาทีที่ สี่สิบ นะฮะ แล้วเมสันเมาส์นะครับผมมายิงปิดท้ายช่วงนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับผมก่อนที่ครึ่งหลังมานะครับเป็นทางด้านของจาร์ลอดโบเว่นนะฮะนาทีที่ ห้าสิบหก นะครับผมยิงตีเสมอให้เวสต์แฮม สอง ประตูต่อ สอง นะฮะก่อนที่จะหมดเวลานะครับผมมาตัวโซกูนะครับผมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมซัดไปนะครับผมยิงไกลสุดสวยนะครับผม ทำให้เวสต์แฮมนะชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นะฮะ โทมัสทูเคิลนะครับผมกล่าวว่าฟอร์มถือว่าเพียงพอที่จะทำให้คว้าชัยชนะด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เราได้เห็นชัดเจนก็คือความผิดพลาดจากการเสียประตูได้ง่ายนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดามากๆนะฮะเราสร้างความผิดพลาดครั้งสำคัญและเราก็ทำแบบนั้นมา สาม นัดแล้วในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็วัตฟอร์ดนะฮะแล้วก็วันนี้อีกครั้งนะฮะหากคุณทำแบบนี้ในเกมระดับนี้คุณก็ไม่สามารถคาดหวังถึงผลการแข่งขันได้หรอกโทมัสทูเคิลกล่าวนะฮะ ส่วนทางด้านของอาการบาดเจ็บนะทูเคิลยังสรุปการสัมภาษณ์โดยพูดถึงอาการบาดเจ็บของไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็มาร์กอสอลอนโซนะฮะรวมถึงมิดฟิลด์ที่ต้องพักอยู่ในตอนนี้นะฮะ ทูเคิลกล่าวว่าไคฮาแวร์ตซ์นะครับมีอาการเจ็บมากๆนะครับผมส่วนทางด้านของมาร์กอสอลอนโซนะฮะก็มีอาการเจ็บที่แผ่นหลังนะฮะดังนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนอีกสองคนเพราะอาการบาดเจ็บนะฮะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ็นโกโลกองเต้จะกลับมาเมื่อไหร่และเราก็พลาดใช้งานมาโตโควาซิชมาห้าหรือหกสัปดาห์แล้วนะฮะ ส่วนจอร์จินโญ่นะลงเล่นด้วยการบาดเจ็บสะโพกมาตั้งแต่หลายวันก่อนนะฮะอย่างที่คุณได้เห็นนะโทมัสทูเคิลกล่าวนะฮะ หลังจากผ่านไปถึง สิบห้า นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับผมน่าเสียดายมากนะฮะเชลซีหล่นจากอันดับที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้มาอยู่ที่อันดับที่สามนะฮะมีทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนนะฮะตามหลังลิเวอร์พูลนะที่ชนะเมื่อคืนเหมือนกันในช่วงทดเจ็บนะฮะตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มแล้วก็ตามหลังทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ชนะเมื่อคืนเช่นกันนะถึงสองแต้มเลยทีเดียวนะฮะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ